ตายไปซีกหนึ่ง ก็เลยเป็นพิการแล้วไง
อืม
เป็นได้สามปีกว่าแล้ว กำลังใจจากลูกจากเมียสุดยอดนะเพราะว่าพ่อ พ่อแม่ตายหมดแล้ว ที่จำต้องตายหมดแล้ว พ่อก็ตายแม่ก็ตายแล้วแม่ก็ตาย พ่อฮักเด้อฮักลูกฮักเมียเด้อฮักตลอดถึงตัวจะตายว่าได้ก็ช่างถึงจะฮักตลอด
แล้วไม่น่าจะไม่น่าเชื่อแกจะเป็นแบบนี้หรอก ทุกวันเนี้ย เหนื่อยอ่ะ หนูว่าสู้เพื่อพ่อ สู้
นี่คือเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวที่คุณพ่อเคยเป็นเสาหลัก ทำทุกๆอาชีพ รับจ้างทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อให้ทุกคนในบ้านได้กินอิ่ม นอนหลับ และก็มีความสุข ด้วยความขยันขันแข็งทำให้เขาต้องพลาดพลั้ง และต้องล้มป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อยู่จอมทองเนาะอืมพี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวแฟนก็ไปรับจ้างทั่วไป อยู่ไม่นานก็ มีลูกด้วยกัน ลูกด้วยกันก็ตั้งท้องด้วยกันเนาะแล้วก็แฟนก็ไปรับจ้างพี่ก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวค่ะขายที่บ้าน ไปปลูกบ้านด้วยกัน แล้วก็เขาไปทำงานทั่วไปอยู่จอมทอง อยู่กันมาตั้งแต่ สามสิบปีเนาะแล้วเลย อยากมาอยู่ที่บ้านก็เลยมาอยู่ที่บ้านเอออยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ก็ประมาณ สี่ห้าปีเนี่ยเนาะแล้วพอดีเขาก็ไปทำงานทั่วไปไปรับจ้างไปทำงานก่อสร้างไป ทำหลังคาอะไรเนาะไปเป็นลูกน้องเขาเนาะแล้วก็พอดีเขาตกหลังคาทีหนึ่งแล้วเนาะ ตกหลังคาครั้งเดียวแล้วก็ หน้ามืด ขึ้นหลังคาไม่สูงเท่าไหร่ เมื่อก่อนแกแกเอาทุกอย่างอะไปเป็นยามไปเป็นยามที่ทุ่งเซี่ยวบ้างยามที่ปั๊มน้ำมันอะไรบ้างเนาะแล้วพอดีเขาไม่ได้หลับได้นอนอ่ะเขาก็ไปทำงานไปงานเหล็กอีกตกหลังคาอยู่โรงโรงพยาบาลได้สักสามเดือนแล้วออกมาพักที่บ้านอีก ก็ดีแล้วเนาะดีแล้วก็ อยู่ไม่นานแกไปรับจ้างตัดหญ้าอะไรไปทั่วไปเนาะ เวลาแกไปเป็นอะไรเขาไม่ยอมไปหาหมอไปแต่กินยาอนามัยอย่างเดียวอะเนาะเออ จนมือเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยปวดก็ไม่ยอมไปแล้วพี่ก็บอกว่าให้ไปหาหมอไปตรวจเช็คร่างกายเขาก็ไม่ยอมไปเนาะ
โชคชะตาช่างเล่นตลกกับชีวิตของเขาอีกครั้ง เมื่อเขาต้องล้มป่วยหนักกว่าเดิม
ป่อป่อชื่อหยังครับป่อ
ชื่อสมมูลครับ สมมูลรุ่งประละครับ
สมัยก่อนนี่ป่อ ยะหยังครับยะการหยังครับสมัยก่อน
พ่อเป็นช่างเชื่อม เชื่อมเหล็ก ตัดหญ้าค่ะ แล้วพอดีมันเกิดอุบัติเหตุ ไปตัดหญ้า พ่อเป็นลม เป็นเส้นเลือดแตก ก็เลยเป็นเป็น ตายไปซีกหนึ่ง ก็เลยเป็นพิการแล้วไง
อืม
เป็นได้สามปีกว่าแล้ว
พอรถมาเขาก็ไปรับไปที่ห้องฉุกเฉินเนาะ รอไปสองชั่วโมงเนาะเขารอเนาะเพื่อจะส่งไปประสาทเนาะ พี่ก็ไปตัวรถนะไปกับลูกสาวแล้วพอดีเลือดในสมองเนี่ยน้อง มันกองมันเยอะเขาว่าจะได้ผ่าตัดเนาะหลังๆนี่หมอก็บอกว่า สองสองวันเขาโทรมานะญาติในสมบูรณ์เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ผ่านะเลือดเขาหายไปเองอะเลือดหายไปเองอะอืม ไม่ได้ผ่าก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักฟื้น ห้องรวมได้สักห้าวันเนาะช่วงฮันโควิดมันเยอะเนาะคนตายมันเยอะเนาะอืมแล้วพี่เขาส่งตัวมาสปาตองพี่ก็มาอยู่ได้สักห้าวันเนาะแล้วเขาส่งตัวกลับบ้านแล้วหลังๆนี่ พี่ก็เอาไปทุกอย่างแล้วเนาะเอาไปเอาไปฉีดยาเข็ม เข็มห้าปันเนาะ หมดไปเข็มสองหมื่นห้าแกก็รู้สึกว่าจะดีมาเนาะดีขึ้นมาโอ้ ปะพี่ก็เอาไปออกกำลังเนาะเอาผ้าตองมัด แล้วแต่แกขนาดแกวูบเนาะแกเต้าแกถ้าจะเจ็บเป็นสั่นเป็นแบบ สั่นนี่กะ แล้วก็ เอาเปิ้นมาไปฝังเข็มเหรอจ้างรถไปฝังเข็มเนาะฝังเข็มตึ้งหัวตึ้งแขนตึ้งนี่นะเนี่ยฝังเซ็ต ฝังได้สักห้าเตื้อ มันบดีขึ้น
ก็รู้สึกว่า มีกำลังใจเพราะว่า หมู่โรงพยาบาลเปิ้นเอาไปบำบัดเนาะ บำบัดที่โรงพยาบาล มันก็ดีขึ้นมา พ่อเก็บเดินได้เก็บเดินได้ แล้วพอดีพ่อล้ม ฟุบลงแหวพ่อก็เจ็บ เจ็บปุ๊บมันก็ พ่อก็เลยหยุดเดิน เลยเดิน
แต่เมื่อเสาหลักล้มลง ก็มีเสาหลักต้นใหม่เข้ามาแทนที่ ลูกสาวคนเดียว เด็กผู้หญิงที่ยังไม่พร้อมที่จะแบกรับภาระอันหนักอึ้ง แต่เธอต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว
เมื่อก่อน แกเป็นเสาหลักครอบครัว แล้วก็ เอ่อ พอแกล้มค่ะ หนูก็เป็นเสาหลักแทน ตั้งแต่พ่อป่วยแม่ก็ หางานทำทั่วไป เมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็ รายได้มันไม่ค่อยดี มันที่ ที่เช่ามันแพงด้วยค่ะ แล้วก็หยุดทำไป แล้วก็ตอนนี้แม่ก็ไปรับจ้าง อ่า เสียบหมูค่ะ รายได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต่อวัน ค่ะ มัน มันก็น้อยเนาะ เพราะว่าหนูก็ทำเซเว่น ก็เป็นรายเดือน ส่วนมากจะ อ่า เงินหนูอะ ก็ใช้จ่ายครอบครัวมากกว่า
เอาบุ้งเอาลังขึ้นให้เขาเนาะเปลี่ยนพัดลมให้เขาเอาเยี่ยวไปเททิ้งห้องน้ำให้เขาแค่นั้นแล้วพี่ก็ไปซื้อกับข้าวเกี๊ยมน้ำเกี๊ยมนม แค่นั้นอะแล้วเขากินข้าวคนเดียวแล้วพี่ก็รีบไปทำงาน
ตื่นมาก็หาข้าวให้แกกินค่ะ แล้วก็ เช็ดตัวหนึ่งรอบก่อน ก่อนไปทำงานนะคะ เพราะว่าทำงานกะบ่าย แล้วก็กวาดบ้าน อะไรเงี้ยค่ะ ดูแลเตียง เช็ดเตียง อะไรเงี้ยค่ะ อ่า ถ้าไม่มีอะไรก็ ถ้าแกบอก ตัดเล็บบ้างค่ะ ตัดเล็บ ตัดผม ตัดหนวดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนเย็นพี่กลับมาลูกสาวพอดีลูกสาวเข้าทำกะเนาะพี่ก็เอามุ้งเปลี่ยนพัดลมให้ก็เอาเก็บข้าวให้เขา
ก่อนจะไปก็เอาน้ำมาเอาแท่มือป้อ เอาผ้าเย็นเอาน้ำกินมือป้อ ตุกจังมากับเมียก็ไปซอกกับข้าวซอยมือกินนี่แหละ ลูกสาวทำงานตอนบ่าย เก็บไว้ก็เมื่อคืนนู่น สี่ทุ่มบ่าย ถ้าเมียนี่เมียเจ้าหน่อยเมียแห้งไป แห้งไปหกโมงมาแล้ว
กายภาพบำบัดมันจะมีหมอค่ะ เป็นหัวหน้ามาบอกก่อน มาแนะนำก่อน แนะนำเสร็จ แล้วก็บอกญาติ แล้วก็เรามา พวกอสม ซีจีเนี่ยมาแนะนำต่อ มาทำมาเยี่ยมมาดูอาทิตย์ละครั้ง ถ้าเกิดมีแผลต้องได้เข้าทุกวัน ทำให้ทุกวัน สำหรับครอบครัวทั้งทั้งหมดที่มีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ค่ะคอยดูแล ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จะได้อยู่ด้วยกันแบบแข็งแรง เดินได้
เนาะซึ่งครอบครัวนี้ก็คือแบบดูแลกันดีมาก พ่อก็ยังพูด
พี่ต้องดิ้นรนทำงานน้องทุกวันหาเงินมาเลี้ยง ทุกวันเนี้ย ต้องไปหนี้เขาอีก
หนูไม่ได้บอกให้พ่อว่าหนูเหนื่อย แต่หนูก็ทำทุกวัน
แต่เราด้วยความรักที่เรามีกับพ่อใช่ไหมเรารักพ่อมากแค่ไหน
รักมากเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อ พ่อเป็นคนเดียว ที่ให้หนูทุกอย่าง หนูบอกพ่อว่าหนูจะหนูจะไม่ทิ้งพ่อ
แต่ในวันนี้ต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิด ก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวัง คุณแม่ผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างคุณพ่อมาตลอด
พี่ก็บอกว่าจะไปทำงานแล้วนะ <laughs> ตอนเย็นไม่มีใครดูลูกสาวก็ไปทำบ่ายโมงยามเซเว่นเนาะเออ เขาเออขอบคุณนักๆเขาก็เออ พี่ก็รักเธอนะเขาก็บอกคุยกับพี่นะ
ถ้าสมมติว่าข้ามมา พ่อจะหาหน้าหน้าเมียเนาะ เดี๋ยวลูกมาพ่อดีใจละ ถ้าวันไหนลูกบอกเข้าบ้านนะพ่อนอนไม่หลับพ่อเป็นห่วง ความคิดพ่อ เพราะว่าห่วงลูกสาว ลูกสาวเป็นคนเดียว กำลังใจจากลูกจากเมียสุดยอดครับ
อยากบอกว่าไม่ต้องไปคิดมากค่ะ เรา มันเป็นแบบนี้เนาะ มันไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไปแล้ว มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอย่างงี้ ก็ดูแลเขาให้ดีค่ะ มันไม่รู้จะจากกันวันไหนเนาะ การทำงานของหนูอะ หนูเหมือนพ่อ หนูอดทนมาก อืม ทำงานแล้วหนูตั้งใจแบบพ่อ แล้วก็อดทนเหมือนพ่อ มี เหมือน เหมือนมีเลือดนักสู้ของพ่ออยู่
กำลังใจของพี่นะก็เอาข้าวเอาอะไรให้เขากินแบบเนี้ยพี่ก็ดีใจละที่เห็นหน้าแฟนน่ะกลับจากงานมาพี่ก็ดีใจละเออถ้าเข้ามาพี่กลับบ้านเมียดีเขาบอกดีใจที่เห็นหน้าเมีย เออ
อยากจะฝากอ๋อสมมุติ คนที่กำลังใจบ่ดีอะอ๋อป่อสมมุติป่อกำลังใจดีแล้วเนาะ
ครับ
เราจะคนอื่นที่จะเป็นเจ้าป่อเนี่ยแต่กำลังใจบ่ดีเลยป่อจะฝากบอกเขาว่าได้พ่องอ๋อ
สู้ๆจะไปท้อกัน สู้ๆจะไปท้อไม่ต้องท้อเออ ท้อแต่ห้ามถอย เนาะ คนเรายังมีหนึ่งยังมีสมองขนาดป้อเส้นเลือดแตกป้อมีความจำพลิกคืนมา ป้อจำได้
สู้ๆเนาะ
สู้กันสู้สู้ต้องสู้
รอยยิ้มและกำลังใจจากคนในครอบครัวก็ยังคงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะความรัก ความผูกพัน และสายใยที่ถักทอ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต บริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยติดเตียงทุกคน ได้มีกำลังใจต่อสู้กับร่างกายที่อ่อนล้า และขอเป็นพลังใจแก่ผู้ที่อยู่เคียงข้างทุกท่าน ให้ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อคนที่คุณรัก